เวลา 8 นาฬิกา
ไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชา ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยล้วนไม้ รักสมัคร คี ไทยรักสงบ แต่ถึงโลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี เลือดถูกหยาดเป็นชาติ เลิกประเทศไทยทวีวิชัยชโย สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กล่าวคำปฏิญาณตน ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตาม
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตาม
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ทุกประการ
ทุกประการ
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ของประชาชน
ของประชาชน
ของท้องถิ่น
ของท้องถิ่น
และประเทศชาติ
และประเทศชาติ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าพเจ้าจะยึดมั่น
ข้าพเจ้าจะยึดมั่น
ตามหลักธรรมาภิบาล
ตามหลักธรรมาภิบาล
และศีลธรรมอันดี
และศีลธรรมอันดี
ระเบียบพัก
สวัสดีเช้าวันจันทร์ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณท่านประธานสภา ท่านรองประธานสภา ท่านสมาชิกสภา ท่านรองนายกเลขานายกหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ พนักงานส่วนตำบลพนักงานจ้างทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเรามาพร้อมเพรียงกัน เปิดประชุมสามัญสมัยที่ 4 ครั้งที่ 1 ในวันนี้นะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าจะเป็นครั้งที่ 2 ฝากพวกเรา ที่มีเรื่องที่จะเสนอสภาก็จัดเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะครับเพื่อ